ข้าวผัดต้มยำ นี่คือสูตรปิ้ง เรามาเตรียมส่วนผสมกันเรียบร้อยแล้วก็มาเริ่มผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ เอากุ้งแล้วก็เอาเครื่องยำลงไปเลย ผัดผัดให้เข้ากันจนกุ้งสุก จากนั้นเราก็เอาข้าวสวยลงไปเลยจ้า ผัดผัดให้เข้ากัน เราก็เริ่มปรุงกันเลยนะ ใส่พริกเผาลงไป น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลทราย ผัดผัดให้เข้ากัน สีสันเริ่มสวยงาม ใส่ผักชีฝรั่งปิดท้าย ลองชิมดูอร่อยแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะจ๊ะ ลองทำกินกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมาก ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี แซ่บอีหลีเด้อจ้า